สวัสดีครับเพื่อนๆ อยู่กับผม Soulflare นะครับ วันนี้ก็จะพามารีวิว Drifter หนึ่งใน หก ตัวละครที่เข้าใหม่ใน patch นี้นะครับ เป็นสาย Assassin ที่เรียกได้ว่าโคตรดุ แล้วก็อาจจะอยู่ใน tier สูงๆ ของตัวละคร Deadlock ในตอนนี้เลยก็ได้ เพราะว่ามันมีทั้งสกิลในการ Tracking Burst Damage Teleport และทีเนี้ยวันนี้ผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยมาดูกันว่าสกิลของ Drifter เนี่ยเป็นอย่างไรบ้างทั้งหมดทุกสกิลเลย แล้วก็ในท้ายคลิปเนี่ย ผมก็จะตัด gameplay เล็กๆน้อยๆของผมที่เล่น Drifter ตาแรกเนี่ยมาให้เพื่อนๆดูด้วยว่าตัวละครใน gameplay จริงๆเนี่ยมันเป็นยังไง แล้วก็เดี๋ยวไปดูกันได้เลยแล้วกันนะครับ โอเค เรามาดูสกิลแรกของ Drifter กัน ชื่อว่า Rend Rend เนี่ยเป็นการที่ Drifter เนี่ยข่วนกรงเล็บไปข้างหน้าแล้วทำเป็น melee damage เกิดเราเข้าไปใกล้ๆ เราข่วนจะมีได้โบนัส Spirit Damage มาด้วย อัพขั้นที่ หนึ่ง ของสกิล Rend เป็นบวกโบนัส damage ขั้นที่ สอง เป็นลบเจ็ด cooldown ขั้นที่ สาม เป็นได้ Bullet Lifesteal อ่าได้ดูดเลือดนะครับจากศัตรูสี่วิ ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ท่าที่ สอง ชื่อว่า Stalker Mark Stalker Mark เนี่ยคือการที่เรายิง Mark ไปแล้วศัตรูจะติดเลือดไหล ลดเป็น สองเปอร์เซ็นต์ของเลือดต่อวินาที เป็นเวลา หก วิ ถ้าเกิดระหว่างที่ศัตรูเนี่ยติดเลือดไหลอยู่เนี่ย เราสามารถกด ambush เข้าไปเพื่อไปอยู่ด้านหลังของศัตรูได้ แล้วก็ที่พิเศษก็คือไอ้ท่าเนี้ยเราจะอยู่ไกลเท่าไหร่ก็ได้นะผมทำให้ ตราบใดที่เลือดศัตรูยังไหลไม่หมดนะ เนี่ยเห็นปะแม่งโคตรโกง แล้วก็โคตรไกลไม่ว่าศัตรูจะหนีไปแบบหนีกลับไปถึงบ้านแล้วอะเราก็ยังตามได้ตราบใดที่เลือดไหลยังไม่หมดนะ อัพขั้นที่หนึ่งของ Stalker Mark เนี่ยคือ Bleeding Damage เนี่ยเพิ่มอีก หนึ่งเปอร์เซ็นต์เป็น สามเปอร์เซ็นต์ต่อวินาที ขั้นที่ สอง คือหลังจากที่เราวาร์ปไปข้างหลังเขาแล้วเนี่ยได้ fire rate เพิ่ม ยี่สิบห้า ขั้นที่ สาม ก็คือทำให้สกิลนี้มี สอง ชาร์จ แต่ว่า สอง ชาร์จเนี่ยไม่ใช่เรากดติดกันได้รัวๆนะ มันจะมี cooldown ประมาณ ห้า วินาที อ่า ต่อมาเป็น U Passive Passive ของตัว Drifter ชื่อว่า Bloodscent ไอ้ Bloodscent เนี่ยก็จะทำให้เราเห็นรอยเลือดรอยเท้าของศัตรูบวกเสียงหัวใจ ซึ่งไอ้ Isolate เนี่ยจะเป็นสกิลที่ทำให้พวกศัตรูที่อยู่คนเดียวติดสถานะโดดเดี่ยว และไอ้โดดเดี่ยวเนี่ย ถ้าเกิดมันจะโดน Amplify Damage เพิ่มขึ้นอีก สิบห้าเปอร์เซ็นต์แล้วถ้าเกิดเราฆ่าไอ้ศัตรูที่ติดสถานะ Isolate ได้เนี่ย เราก็จะได้ Permanent Weapon Damage ถาวรเนี่ยบวกก็คือ Damage อาวุธถาวร ห้าเปอร์เซ็นต์ซึ่งถือว่าโหดมาก ๆ ถ้าเกิดเรา Snowball ใน gameplay เนี่ยไปเรื่อยๆ การอัพขั้นที่ หนึ่ง ของ Bloodscent เนี่ยคือทำให้เราเดินเร็วขึ้น สอง เมตรต่อวินาที ต่อเมื่ออยู่เราก็คืออยู่ข้างๆศัตรูที่ติดสถานะ Isolate นี้ Bloodscent อัพอีกขั้นหนึ่งก็คือถ้าเกิดเราฆ่าศัตรูที่ติดสถานะนี้ได้เนี่ยเราจะลด cooldown ทุก ability ทันที สิบห้า วินาที แล้วก็ได้ stamina สามหลอดคืน อัพอีกขั้นหนึ่งเป็นการที่ amplify damage เพิ่มขึ้นกับศัตรูที่ติดสถานะ isolate แบบนี้ โอเค ต่อมา ultimate ของ Drifter มีชื่อว่า Eternal Night Eternal Night เนี่ยคือการที่เรากด แล้วเราจะไปบดบังศัตรูในระยะนะครับ สถานะบดบังศัตรูจะเป็นการ reduce สิบห้า เมตร vision แล้วก็ศัตรูที่ยังถูกสถานะ Eternal Night เนี่ยเราจะตีแล้วจะได้ Spirit Damage เพิ่มเติม แล้วเราก็จะวิ่งเร็วขึ้นอีกประมาณ สาม เมตรต่อวินาทีด้วยนะครับ การอัพขั้นของ Eternal Night เนี่ยขั้นที่ หนึ่ง จะทำให้ Spirit Damage ที่ได้เป็นโบนัสมาเนี่ยเพิ่มถึง สิบเอ็ด แล้วก็ขั้นที่ สอง จะเป็นลด cooldown สามสิบ วิ แล้วก็ทำให้เราเดินเร็วขึ้นอีก สาม เมตรต่อวินาที ในระหว่างที่เรากด Eternal Night นะครับ ขั้นที่ สาม จะเป็นการที่เราบวก duration ของสกิลเนี้ยจาก เจ็ด วิเป็น เก้า วิ แล้วก็เพิ่ม max target ที่โดนอีก หนึ่ง ตัว เดี๋ยวผมทำให้ดูนะครับ กดก็โดนถึง สาม ตัว เห็นไหมครับ สกิล Eternal Night เนี่ยเราสามารถกดในการใช้เปิดไฟได้ เพราะเพราะว่ามันสามารถใช้ข้ามศัตรูได้ข้ามศัตรูอะไรครับ ข้ามกำแพงได้นะครับ แบบนี้ อ่า เห็นไหม
Feeding time.
เอาเป็นว่า ulti ของ Drifter ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับ แล้วก็ท้ายเนี่ยเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเนี่ยไปดู gameplay ของ Drifter จริงๆ ที่ผมตัดมาจาก gameplay แรกที่ผมเล่น Drifter นะครับ เดี๋ยวก็ไปดูกันได้เลยครับ ขอให้สนุกนะครับ บ๊ายบาย เอาดิเพื่อน ยก ซ้าย อ้าว ไป
Listen to that scream all day.
สวย เกือบแล้วเมื่อกี้
Drifter walks amongst the yellow. They're mocked. Okay, friend. The soft tartar are usually sulfur.
Let's take out Geist. Pull back!
He was a big boy now, wasn't he?
Scream for me.
Kill me? They have to work for it.
Stalker's Mark.
Begins.
Take your
Our blue walker is under attack.